สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิว
สวัสดีค่ะ มา รีวิว
ไอศครีมนะคะที่มันเป็นรสทุเรียนนะคะ
ไอศครีม ป๊อป
รส
ป๊อป
อ่ะพูดใหม่ดิ
รส
ทุเรียน
มันเป็นรสทุเรียนนะ
รสทุเรียน
ยี่ห้อ Popz Homu ของโฮมุนะครับ
ของโฮมุอ๋อ
ป๊อป ป๊อป
ป๊อป ป๊อปไอศครีมบาร์ดูเรียนไทยอะไรนะดูเรียน อันนี้คืออะไรครับ
เป็นไอศ
ไทย
อ๋อ
ครีมรสทุเรียนนะคะ
ดูเรียน
ในนี้จะบอกว่ามีสี่บาร์ก็คือมีสี่แท่งใช่ไหมครับเป็นแท่งแบบนี้
ใช่ค่ะอยากกินอ่ะ
ดู packaging นิดนึง ไอศครีมนมรสผสมทุเรียน อืม โอ้ต้องไว้ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าลบสิบแปดองศาเซลเซียสนะเนี่ย มีประกอบด้วยอะไรบ้างนม ครีมสดทุเรียนน้ำตาลนมผง แล้วก็แต่งกลิ่นเจอสีนะครับ
ครับ
อันนี้ตอนแรกหยิบมางงเพราะว่าด้านนี้มันเป็นแนวตั้งใช่ไหมครับ
ครับ
อีกด้านนึงเป็นอะไร
แล้วนอน
แนวนอน <laughs> ตอนแรกก็เลยงงเฮ้ยหยิบคนละกล่องกันแล้วป่ะเนี่ย จริงๆก็กล่องเดียวกันเนาะ
แต่เขาทำให้มันมีอ่ะ
อันนี้หนูซื้อมาจากที่ไหนครับ
เดอะมอลล์ครับ
จะหม้อ
เดอะมอลล์นะครับ เดอะมอลล์ที่ไหนครับ
เด็บปองบางแค
เดอะมอลล์บางแค
อ๋อไปหยิบในช่องแช่แข็งเลย
โอเคแกะเลยแล้วกันนะ
เคยกินรสนี้ยังครับ
ไม่เคยครับเคยกิน cookie and cream
ไม่เคยเลยค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างนะคุกกี้คุกกี้แอนด์ครีมอร่อยไหม
อร่อยดี
เหรอ
ก็อร่อยค่ะ
โอ้ไปไม่เคยกินเลย
นี่แกะเลยนะครับ
หนูก็ยังไม่ได้กินเลย
อ่ะแกะเลยแกะเลยอ๋อมีตัวปูกินอยู่คนเดียว
เหมือนป๊อก เหมือนป๊อกกี้เลย แต่แกะยาก
มาแล้วมาแล้ว
ดึงออกมาดิ
อ่ะอุ๊ปส์
แปลว
เออ
แปลวอันนี้พี่เขาทำ
โอ้โห
อย่าเพิ่งอย่าบอกนะว่ากล่องซ้อนกล่องอ่ะ
ให้พี่เขาทำ อืมมันก็ต้องเก็บความเย็นไว้แล้วก่อนแปลว แปลว
อือหือ
อือหือ
หนูอย่าพึ่งหนูอย่าพึ่งหนูอย่าพึ่งให้เขาทำให้เขาทำแปลว
อืม
แปลว
โอ้ไม่ต้องแล้ว
อ่ะ
แปลว
อ้า
เฮ้ย
อย่างกับฮักเลย
โอ้ย
เฮ้ยข้างในเป็นไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ละลาย
เฮ้ยไหนละลายจริงเหรอ
ละลายเรียบร้อย
เฮ้ย
กลายเป็น
เหลือละลายตั้งแต่ที่ซื้อมาแล้วนะ
เหรอ
ตอนที่ขับรถมาละลายกินแท่งนี้แล้วกันละลายน้อย
โอ้ อ่าน้องแอนแล้วหนูเอาอันนี้ไปเก็บก่อนครับคือทั้งหมดมีสี่แท่งอ่ะเดี๋ยวไปเก็บแช่ตู้เย็นก่อน
กินให้นี้ละกัน ละลายน้อย
อ้าวคิดจะกินด้วยเหรอ
อืมทำไม
อันนี้คิมแบ่งกับป๊าป๊านะ
โอเค
อ่ะหนูหนูอันนี้ไปแช่ ช่องฟรีซก่อน ก็คือเป็นฉลากใสนะก็ดีอย่างเนอะจะได้เห็น
เย็น ค่ะมันจะได้มองเห็นว่ามันละลายหรือยัง
เออ ดีจังดูดีด้วย
แกะยังไงเนี่ย
อ่ะแกะ
อ๋อแกะตรงนี้ตรงนี้มี
หืม
อ๋อแกะตรงนี้
ตรงนี้
เอ้ยแกะตรงด้ามสิคะ
อ้าว
มันจะได้จับ
เขาทำช่องไว้ให้แล้ว
ยามจง
ในในช่องแกะอยู่ตรงไหน
มันมี ทำไมช่องหนูมันอยู่ข้างบน
บอก
มันมีช่องสองช่อง
นะ
อ๋อในนี้บอกน้อง
บนช่องล่าง
อ่า
อ๋อ
อืม
เฮ้ยดูหน้าตาก่อน
ทุเรียนจริง
เฮ้ยหืมกลิ่นลอยมาเลยเว้ย
อืมลองทำดูฮะ
หืม หืม
เหมือนจริงมาก
หืม
วันนี้วันเกิดแม่เก๋ด้วย อู้
หืม
ไม่เกี่ยวเลย
ไปแบ่งแม่หืมรสชาติเอ้ยเข้มข้นนะ
แม่เก๋ค่ะ
อืม
เฮ้ยเข้มข้นว่ะ
วันเกิดแม่เก๋นี่ค่ะ ไปกินทุเรียน
เฮ้ย เข้มข้นมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก ไม่ใช่เหมือนทุเรียนจริงเลยอะ
อืม
ทุเรียนจริงหรือเปล่า
อืม ทดแทนได้เลยอ่ะ
อืม
ทดแทนทุเรียนเวลาอยากทุเรียนแต่มันไม่ใช่หน้าทุเรียนน่ะซื้อไอติมมากินแล้วกัน
อืม อร่อย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุเรียนจริงนะเนี่ย
ไหนชนกันหน่อยค่ะชนหน่อย
เชี่ยเชี่ย
อืม cheers cheers คำหนึ่งนี้ งั้นรสทุเรียนเป็นไง
ทุเรียนแบบจริงๆเลย
อืม
อธิบายรสเป็นคำพูดหน่อยครับเป็นบ้าง
อร่อยมากครับ
หอมหอม
กรอบกรอบ
อืม
กรอบไอติม แน่น
หอมหอมอ่ะ
อืม
ๆหอมทุเรียน
หอม
อืม
หวานหวาน
กินทุเรียนนี่ลอยมาเลยอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
เฮ้ยแกห่อก็กลิ่นกลิ่นลอยมาเหมือนกันเนาะ
หวานแต่ไม่หวาน
ไม่รู้ทำได้ไงนะกลิ่นมันลอยมาได้ไง
อืม
อืม อืม
อืม
เข้มข้นจริง
อืม อืม
เขาบอกว่ารสนี้ขายดีสุดเลยนะ ทุเรียนเนี่ยต่างชาติชอบ
อร่อย
ถ้าเป็นต่างชาติอะชอบไหมแบบเนี้ยชอบไหม ชอบแบบนี้ไหม
อืม มันทุเรียนจริงเลย
ไม่ต้องซื้อทุเรียนลูกแหละซื้ออันนี้แหละ
อืม อืม
อืม อร่อย
อร่อย
อธิบายสิครับคะแนนความอร่อยเต็มสิบเท่าไหร่ครับ
เจ็บ
สิบ
อืม อืมแล้วคุกกี้แอนครีมครั้งแล้วคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เราไม่รู้เราไม่ได้กิน
อ๋อที่แบบกิน
อืมจำได้ไหม
แบบ
อืมอันนี้ชอบมากกว่าเหรอเพราะว่าหนูชอบทุเรียนด้วยแหละอืม
อันไม่ค่อยหอม อันไม่ค่อยหอมด้วย
อันนี้หอมเหรออืม
แต่นั้นมีเนื้อคุกกี้ด้วยนะ
อืมไม่รู้ครับปาไม่ได้กิน เอาแล้วหมดยังมีมีอีกไหม
เมย์
อ๋อมีอีกใช่ปะ อืมเดี๋ยวลองแต่คิดว่าทุเรียนถ้าใคร
อยากกินทุเรียนที่เซเว่นเส้นเลยอะไอติมทุเรียนที่เซเว่นเส้นนะ
ใคร ใครสายทุเรียนน่าจะชอบนะ
ผมสายย่อ
อ่าสายย่อ
หนูสายอะไรครับ
สายย่อ เอาย่อย่อย่อ
อือหือ
โอ้โห
อือหือ
ไปกัดเยอะมาก
อือหือ
อร่อยอ่ะ อืม
เข้มข้นอ่ะ
อืม อร่อย
เฮ้ยเกินไปไหมน่ะอืม
มันเข้มข้นอ่ะ
เด็กชอบขนาดหนัก
กัดส่วนไหนก็อร่อย
อือหืออื้อหือ
อร่อย
แบ่งแม่ยังแบ่งแม่ยัง
แบบแม่แล้ว
อร่อย
ให้แม่กินอีกดิหืมเอาให้แม่กินอีก
อร่อย
เอาเอาเอาให้แม่กินอีกว่ะ
อร่อยมากเลยครับรสชาติมันแบบ อ่า
อืม
แต่ว่า เข้มข้น
อืม